แสดงว่าอีนายเป็นหลานเพิ่นบ่
จักเลี้ยงจักรอด
เป็นล้านเป็นเลนร้อนพุ่นแหล้วกว่า
อืม
รุ่นที่สี่รุ่นที่ห้าพุ่นแล้วเนาะ
แต่ว่าเลนก็สิคือคือในจังน้อย
ว่าคือที่หนึ่งเราก็เป็นนายเฮาก็เป็นแม่เฮาก็จังเฮา
รุ่นที่สาม
รุ่นที่สาม
แสดงว่ามาตั้งบ้านนี้รุ่นที่สาม
นี่ เหือนหลังนี่เป็นเหือนอ้าย
อืม
เหือนหลังผู้ผ่าถัง เป็นเหือนอ้ายเท่าอันนี้เหือน เหือนน้องซาร่า
อืม
สองไอ้น้องหมาของเตะหมาคนว่า หมาสองไอ้น้องอันพวกนั้นมันจักไปซื้อไอ้น้องอ่ะของหมานี่สองไอ้น้อง
โอ้
เออ
อืม
แต่สรุป
แต่ไปโถที่โถแดงอืมมาอยู่บ้านมุงค่าซะก่อนนะ
เออ เป็น
มาอยู่บ้านมุงค่าให้เรา
เป็นเมืองเนาะ
อืมเราก็ตั้งเป็นเมืองเป็นพื้นบ้านนี่เรา มันขับมันแคบเรามาหาหายหาหงาอยู่คือออกมาอยู่บ้านนกอกคือ
อืม
อืม คนเราเขาผังอ้อมาอยู่ได้ปีหนึ่งสองปีเขามาปุ้น
ข้าวปุ้น
เขามาปุ้น พากันหอบห้ามือ
อืม
หอบห้ามือบ้าน บุคคาของเก่าคุณ
เข้าไป
บาดมาบาดนี้จึงได้พี่น้องบ้านนั้นบ้านนี้มานับกันจึงได้อยู่นี่
แสดงว่ารอบที่สองนี่มาหลายบ้าน
รอบที่สองมาหลายบ้านมาอยู่นำกัน
อืม
จึงได้อยู่